สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
น่าจะเป็นกระสอบ ฟ้าจับไปเด้ออย่าฟ้าจับ
คุณรถสามพันเลยนะครับ คุณรู้ข่าวคุณรู้แจ้งที่ว่าจะมึงมึงหรือคุณคุณค่าประมาณอยู่แล้วครับ ยารักการที่แจ้งผมคุณค่ามา
เสียนเกือบหกคนนี้
เอาแล้วเหมือนหน้าแล้ว
เออเริ่มผมมั่นใจแล้วนะ ยิงงูละ
เดี๋ยวผมจะแกะ ต้องจงสั้นเลย อ่า ไอ้สามสามมัดก่อนไอ้สองมัดไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรขายไอ้วางเป็นตับตับขาย รายงานก่อน ใต้บ้านเออ
เปล่าเลย ก็
เป็นเป็นปัญหา
ติดกัญชาแต่รับจ้างขนยา
ครับ ใช่ครับรับจ้างดูต้นทางเป็นสเกลหน้าก็เอาจริงก็เป็นการ แบ่งหน้าที่กันทำ
มันก็หลายอย่างทุกวันนี้ เราต้องเราต้องเราต้องทำอย่างรอบคอบ เพื่อที่จะไม่ให้ไอ้
ไม่แบ่งกันหรอกไปดูบ้านผมไปเห็นบ้านตัวการใหญ่ไม่มีงานทำนะครับ ผมว่าสร้างบ้านผมราคามัน
ปืนเนี่ยคือถ้า เราสามารถ คือตอนตอนนี้กระบวนการทางกฎหมายก็เราจะเอาผิดไอ้คนกลาง กาฬสินธุ์นะยาเสพติดก็เยอะแถวเนี้ย
ครับใช่ครับ
คือเรารถสืบสวนเข้าหมู่บ้านนะ
ยังไม่เต็มที่ตอนนี้กลุ่มนี้มัน มันปีกกล้าขาแข็งเช่นใครที่เป็นสายข่าวเจ้าที่หรือใครที่คุกคีเจ้าที่มันจะไม่ทำตามคนลาวที่ว่าจะทำนี้ไม่ได้ว่ามันจะมันจะเละและบ้านเมืองมันจะวุ่นวายมากกว่านี้ครับ ผมว่าคนหนึ่งผมผมแอนตี้ก่อน ปิดเรียนก็ไปช่วยพ่อแม่เกี่ยวข้าวดำนาทำมาหาเงินเด็กทุกวันนี้คือ เราจึงลำบากในการเข้าพื้นที่แต่ถ้าเกิดเคสนี้เราสามารถตรวจยึดได้ก็จะนำสู่การออกหมายจับกลุ่มขบวนการต่อไปครับซึ่งออกหมายจับได้ครับแค่ลำเลียงระบบครับครับ
ก็ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในด้านของการ Seal Stop Safe ครับ อันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณทาง หน่วยทหารพราน